ครับวันนี้ เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับในหัวข้อเรื่อง ว่า ทราย มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับในบ่อกบนะครับ อย่างของลุงพงษ์เองนะครับ ก็ ขอสังเกตนะครับ ว่า อย่างสมมติว่ากบเนี่ยในช่วงหน้าฝนอันนี้เป็นบ่อดินซึ่งมันเป็นดินเหนียวเนาะ เนี่ย มันเป็นดินเหนียวแล้วก็ลงตะไคร้ไปนะครับ ทำนาตะไคร้ไป นะครับ อันนี้ฝนก็ลงมาเนาะ ปรากฏว่า ดินโคลนนะครับ กบก็จะไปมุด แล้วไม่ค่อยกินอาหารนะครับก็จะมุดในโคลนในอะไรพวกนี้นะครับ มุดในโคลนแล้วก็จะมอง ถึงเป็นที่โล่งนะกบก็จะมองไม่เห็นเวลาเราให้อาหารกบเนาะ ทีนี้ลุงพงศ์ก็เลยปรับนะครับปรับวิธี นะครับ ก็คือเอาทรายมาใส่นะครับ นะครับแล้วก็เติม กันดินนะครับเพิ่มระดับนะครับโดยใช้ทรายนะครับ นะครับแล้วก็เอาไวนิล เก่าๆนะครับ ทำเป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็อิฐแดงนะครับ เนี่ยเราอิฐมาวางกั้นนะครับ นะ มาวางกั้นนะครับ เพื่อให้เป็นรูปร่างเนาะแต่บางอันก็หล่นลงไปแล้วนะครับนี่ บางอันก็หล่นลงไปแล้ว นะครับ จะทำให้โคลนไม่เกาะนะครับไม่เกาะตัวกบนะครับ เพราะว่าถ้าโคลนเกาะตัวกบบางทีเกาะตาเกาะอะไรนะครับ อย่างดินเนี่ย นะครับอย่างในกรณีนี้เราต้องวางท่อระบายน้ำเนาะ นะต้องวางท่อระบายน้ำ เพราะว่ามันจะมีมูลกบเนาะมูลกบเนี่ยเป็นปุ๋ยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าอยู่ในน้ำนานๆแบบนี้นะครับก็จะ ทำให้เน่าเหม็นนะครับอาจจะมีเชื้อโรคได้นะครับถ้ามีเชื้อโรคได้ก็จะทำให้โรคเป็น เกิดโรคได้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะชอบมาเล่นกล้องนะครับ อะไรกระโดดใส่กล้องแล้ว ผมก็เลยได้นำทรายนะครับ มาหว่านนะหว่านบางๆเองนะครับหว่านบางๆบางทีกบเขาก็เขี่ยลงไปนะฮะนี่นะ นี่เขาทยอยเขี่ยบางทีก็ซุดไปนะครับเนี่ยสังเกตว่า โคลนจะไม่เกาะตัวกบเลยแล้วกบก็ได้แคลเซียมด้วยนะครับก็มีแร่ธาตุในทรายนี่ก็จะมีนะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง นะครับแร่ธาตุจากทรายนะครับ แร่ธาตุจากดินทรายแล้วก็แร่ธาตุในดินด้วยนะครับ แต่น้ำแบบนี้นะครับจะปล่อย นะครับ แค่วันสองวันก็พอนะครับเนี่ยที่ ก็เป็นหน้าฝนเนาะเราก็ต้องระบายออกนะครับต้องทำท่อระบายน้ำออกแบบนี้นะครับ แต่ที่นำคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชมดูก็คือเรานำทรายลงไปเนี่ยนะครับ ดินนะครับดินโคลนนะครับเหนียวเนี่ยก็จะไม่เกาะที่กบเลยนะครับเพราะว่า ทรายนะครับก็จะไป นะครับไปควบแน่นนะครับ นะครับ ไม่ให้ดินทราย ไม่ให้ดินเหนียวนะครับเกาะที่กบนะครับเนี่ยก็จะทำให้กบดูสะอาดอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมดูสะอาดน่ากิน นะครับ เนี่ยง่ายๆเนาะเพิ่มแร่ธาตุแล้วก็เอาทรายใส่เนี่ย แต่ยังไงเราก็ต้องวางท่อระบายน้ำนะครับ น้ำนี่ให้อยู่ได้แค่วันหนึ่งเพราะว่าตามธรรมดาเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งวันหรือสองวันเราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับบ่อกบนี่ต้องสะอาดนะครับ นี่ นี่ แล้วน้ำเนี่ยอย่าให้มันขังมากนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ ตะไคร้เราเนี่ยรากเน่าได้นะครับ ที่ปลูกไปก็จะ เปล่าประโยชน์นะครับก็ปลูกไปฟรีนะครับเดี๋ยวรากเน่าท่านผู้ชมเห็นไหมนะ ก็จะมีไส้เดือนน้ำนะครับไส้เดือนน้ำนี่ก็จะมีเห็นไหม เห็นไหมไส้เดือนน้ำเนี่ยโปรตีนนะสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ อ่าพวกปลาพวกอะไรนะจัดการไปละกบจัดการไปแล้ว นะครับ นี่ครับธรรมชาติดูแลกันดีนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็เรามาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมดูนะครับ